เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Who Dies First นะครับผม เกมนี้มันจะให้เราเลือกว่าใครจะตายก่อนนั่นแหละ อันนี้มันจะสอนเล่นว่า ให้เลือกว่าใครจะตายก่อนสินะ ใช่ไหม ไอตัวนี้มันจะตายก่อน เพราะว่าไอตัวนี้ถือปืน ปืนมันต้องเร็วกว่าปะ นั่นไง มันแค่ให้เลือกว่าใครจะตายก่อนแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมากเลย โอเค นี่มันสอนเล่นอยู่ มาลองดูดิว่ามันจะมีอะไรเยอะแยะไหม ใครจะตายก่อนถ้าคนนี้ดันหินลงเหรอ อ๋อ ผมว่าไอคนนี้คอหักตายก่อน คนนี้ชัวร์ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไอ้นี่มันเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวอ่ะ ผมว่าคนนี้ คนนี้ คนนี้ มันอาจจะไม่โดนไง มันอาจจะแบบหลอกเรา อ้าวเฮ้ย <laughs> จิบ โดนเฉยเลย โอ้โห อ้าว ไม่ถูก โหเอ้ย อะไรเงี้ย ดูเรื่องราว มีผู้ชายตัวหนึ่งปั่นจักรยานมาผ่านหน้าผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วผู้ชายคนนั้นก็ตกหลุมรัก ทั้งคู่ตกหลุมรักกัน แต่มีคนขับปอร์เช่หรืออะไรสักอย่างมาผ่านมา ผู้หญิงนั้นหันไปมองผู้ชายคนนั้น แล้วก็กลายเป็นว่าเรียกผู้ชายคนนั้นแทน แล้วผู้ชายขี่จักรยานคนนั้นเศร้า ใครจะตายก่อน ผมว่าคนนี้ตายก่อน เพราะว่ามันอยู่ตรงขอบนี้ สะพานต้องร่วงแน่นอน ใช่ไหม อ้าว อ้าวผมคิดเยอะไปเหรอ เฮ้ย จะเดินไปไหน เฮ้ย กลับมา เฮ้ย what อะไรวะนะ คืออะไร เดี๋ยว นี่ก็ได้เหรอ ยกสะพานขึ้น ดีนะผมเลือกไอ้คนเมื่อกี้ ไม่โคตรพีค อะไรวะเนี่ย มีคนอยู่ในห้องน้ำ คนหนึ่งเป็นเหมือนแบบคนถือกระบอง อีกคนหนึ่ง เอ่อ มันไม่น่าใช่คนนะ มันน่าจะเป็นโครงกระดูก เพราะว่าไอ้คนเนี้ยตายก่อน ไอ้คนนี้มีอาวุธไง ไอ้นี่อาจจะเป็นแค่หุ่นไง นั่นไงผมว่าแล้ว หืม อื้อหือ โห แล้วยังไม่หยุดฟาดเนาะ สามศพ แล้วมึงไม่กลัวอะไรเลยเหรอ มึงเข้าห้องน้ำเนี่ย มึงน่าจะตกใจอะไรบ้างนะ ให้ตายเถอะ ใครจะตายก่อน เอ่อ ผมว่ายังไงคนมีปืนก็มีชนะว่ะ ยังไงก็ยิงทัน ผมว่ายังไงก็ยิงทัน ถ้ามันจะยิง เอ้ย มึงไม่ยิงล่ะ กูถาม มึงไม่ยิงแล้ว โอ้โห สมองเป็นขี้ เดี๋ยวนะ อันนี้มึงล้อกวนตีนเลย เออ มีคนถือบอลกับคนถือเก้าอี้มาเจอกัน ทั้งสู้จะสู้กันปะ เฟี้ยงของใส่กัน อ้าว เฮ้ย อันนี้ยังไม่ได้เลือกเลยนะ อ๋อ มันให้ดูก่อน ดาบกับเก้าอี้ อ่าฮะ เดี๋ยวมันเอามีดเฟี้ยงใส่ มันผัดกันนะนี่หรือเปล่าวะ จะบอกว่าจะเอาปืนเฟี้ยงใส่อ่ะ คงไม่หรอกมั้ง เอ่อ ถ้าให้ผมเดานะ ผมว่าปืนก็ต้องชนะอยู่แล้วปะ ผมอยากเฟี้ยงปืน ผมขอร้องเลย ถ้ามันเฟี้ยงปืนนี่ผมแพ้นะ <laughs> ใช่ไหม โอ้โห ผมว่าแล้ว ไม่น่าเลย โอ้ย กูโดนเหลี่ยม ถามจริง คนบ้าอะไรเฟี้ยงปืน มีคนถือกระบองกับนักกีฬาวิ่งมา อื้อหือ คนถือกระบองฟาดเขาให้ แล้วคนถือค้อนมา แล้วก็ฟาด คนถือค้อนชนะอะ ไม่ใช่ค้อนนี่มันขวาน เอ่อ อือหือ ยิงไป อืม ยิงเข้ามา โอ้โห ใครตายก่อนเหรอ เออ ผมว่าคนนี้ตายก่อน เอ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เนี่ย คนที่มาทีหลังอ่ะ มันจะชอบตายก่อนใช่ไหม ฉะนั้นไอ้คนเนี้ยมันจะต้องตายก่อนเว้ย อย่าบอกนะ โอ้โห มันยิงทะลุกระจกไม่เข้าไง โอ้ย ตายแล้ว ผมเดาผิดหมดเลย ต้องขออภัยเลย อื้อหือ ยิงมันมาก อื้อหือ อื้อหือ ยิงเป็นสติ๊กแมน อื้อหือ เหยียบซ้ำอีก ให้ตายเหอะ แล้วอันนี้แต้ม ไอ คิว ลดเฉยนะ ลด ไอ คิว ด้วยนะประเด็นเนี่ย อะไรกันเนี่ย มีลูกตุ้ม ไม่ใช่ลูกตุ้มเนี่ยมันเหมือนเป็น ดักเหรอ ตัดออกแล้วก็หินร่วงลง อันนี้มันให้เลือก ผมว่าคนนี้ตายก่อน เพราะว่าถ้ามันเดินไปข้างหน้าใช่ไหม อันนี้มันต้องตายก่อน แต่เนี่ยมันตัดแล้วมันก็จะเดินไป อ้าว ไม่เดินเหรอ อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวนะ ทำไมรู้สึกว่าเหมือน ไอ คิว ผมจะลดวะ มันเล่น <laughs> เล่นเกมนี้มันไอ คิว ลด อะไรกันเนี่ย มีคนนั่งอยู่ในโรงหนังคนหนึ่ง แล้วก็มีคู่รักเดินผ่านมา เดินมานั่งด้วย จะทำอะไรอ่ะ ย้ายที่นั่ง โอเค แปลว่าแบบอิจฉาความรักป่ะ แล้วก็ผู้หญิงคนหนึ่งเดินมา ทำอะไรต่อ นั่ง จะบอกว่าตกหลุมรักกันอ่ะ อ๋อ ยัง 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 อ๋อ จะบอกว่าคนนี้เป็นแฟน จะบอกว่าคนนี้เป็นแฟน อ้าว ไม่ใช่เหรอ เอ้า คืออะไรครับ ใครเรียกว่าใครจะตายก่อน โอเค ผมว่าคนเนี้ยตายก่อน มันอยู่ใกล้กว่าไง คนนี้โมโหแล้ว เฮ้ย โอ้โห มึงเอางี้เลยเหรอ มึงโหดเกิน มึงดึงเก้าอี้โรงหนังขึ้นมาได้ด้วยเหรอวะ ใครจะตายก่อนถ้าคนนี้ดันหินลง ผมว่าคนนี้ตายก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันมีคนข้างบนอยู่ ถ้ามันเอาหินลง ไอ้ตรงนี้มันจะต้องเด้งขึ้น ไอ้คนนี้ตายก่อน โอเค ผมว่าใช่ ใช่ไหม Nope. อ้าว คนนู้นตายก่อนเฉย โอ้โห ผมนึกว่าหินมันจะไหลลงคนนี้ไง แล้วไม่คิดว่ามันจะไหลเร็วขนาดนั้นด้วย แล้ว ไอ คิว ลดเหลือ หกสิบห้า แล้วเนี่ย อันนี้ผมว่าคนนี้ตายก่อน อ่า อ่า ถ้ามันดันหินลงนะ มันคงไม่ เออ ผมว่าไม่น่าเลือกเลยเว้ย ผมน่าจะเลือกคนนี้ โอ้โห ตายแล้ว เห <laughs> มือนผมมาโชว์โง่ให้คุณผู้ชมดูอะ อะไรกันเนี่ย อันนี้ผมเหมือนจะมาโชว์โง่ให้คุณผู้ชมดูนะ ตอบผิดไปสิบ <laughs> จะรั่ว ใครตายก่อน ถ้าคนนี้เงยปืนขึ้นมายิงทัน ยังไงคนนี้ก็ตายก่อนปะ ผมว่าคนนี้ทัน ผมนี้ จริงๆอะ ถ้าคนนี้มันยิงทัน เออ นั่นแหละ เอ้า เดี๋ยวผมกดผิดนี่ ไม่ดิ ผมกดผิด โอ้ย ผมต้องเลือกคนข้างบนดิ ชิบหายแล้ว โอ้โห ไอคิวลดผม อันนี้ ไอคิวลดผม ไอคิวผมลดจริง <laughs> ผมขออภัยเลย ถ้าตอบผิดอีกนะ ผมจะเลิกเล่นแล้วนะ <laughs> เหมือนมาโชว์โง่ให้คุณผู้ชมดูอะ ดิส dislike คงจะมาเต็มแล้ว โอ้โห อะไรกันเนี่ย มาอยู่มาสู้กัน เอ้า เฮ้ย ผู้ชายขึ้นมา ถีบสองตีน อือหือ ผู้หญิง ลุม อืม อืม ผมนึกว่าดูแอนิเมชัน Stickman สู้กัน อ่ะ ต่อยกัน โอ้โห <laughs> อะไรกันเนี่ย มันก็เก่งเกิน อยู่ๆก็มากระเดียวกระโดดถีบเขาเนี่ย เอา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  ถีบเข้าไป อืม โอ้โห นี่คุณรุ่น แอนิเมชันอะไรเนี่ย อือหือ ทำอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวจะสู้ต่อเหรอ โอ้โห <laughs> เตะปิวเลย มันบอกมีดาวชานะมาเอา ผู้หญิงตายไปแล้ว ผมว่าคนนี้ตาย เพราะว่ามันต้องเล่นมุกอะไรแบบนี้แหละ ผมเชื่อ มันจะมีพลังฮึด นี่ไง ใช่ไหม ว่าเกมนี้มันไม่ได้วัด ไอ คิว หรอก มันวัดว่า <laughs> อันไหนมันจะทำ มันจะเหลี่ยมเราเว้ย ไอเกมเนี่ย โมตีน <laughs> อย่า อย่าไปใช้ ไอ คิว แบบปกติเราคิดนะ <laughs> โอ้โห อย่างน้อยเมื่อกี้ผมก็เดาถูกไปทีนึง อะไรกันเนี่ย ผมว่าต้องมีอะไรมาแน่ๆเลย ไม้และคู่รัก เป็นอะไรกับคู่รักวะเกมนี้ อือหือ สวีทกันข้างๆ เดินหนีแม่ง <laughs> อย่างชอบเลยการทำหน้ามีอย่างนี้ เอาโกรธแล้ว ใครจะตายก่อน ผมว่าคนนี้ตายก่อน เพราะว่ามันอยู่ใกล้กว่า เฮ้ย จะบอกนะ ไปหาอะไรมาเฟี้ยงอ่ะ อ๋อ ไปเอารถมาเมื่อกี้ โอ้โห อือหือ <laughs> ถ่ายเลยเลย <laughs> บ้า รู้สึกว่าเกมนี้จะทำให้ผม ไอ คิว ลดจริงนะเนี่ย ไม่ไหวแล้ว <laughs> สำนักงาน อะไรกันเนี่ย ดูดบุหรี่ในที่ทำงาน โอ๊ยโอ๊ย ไม่ชอบ ใครจะตายก่อน ผมว่าคนเนี้ยตายก่อน เพราะมันดูดบุหรี่ที่ทำงานใช่ไหม ไอคนนี้จะต้องลุกขึ้นมาแบบ เฟียง นั่นไง <laughs> โคตรโหดเลย แค่ดูดบุหรี่ในที่ทำงานนั่นเนี่ย มีผู้ชายผู้หญิงคนคู่หนึ่งจูงมือกันมา กำลังจะเดินไปที่ไหนสักที่หนึ่ง จากนั้น จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งปั่นจักรยานผ่านมา ทั้งคู่นั้นได้มาเจอกัน สรุป อ้าว ผู้หญิงไปตกรัก ตกหลุมรักคนขับจักรยานเฉย เอ้า What? คืออะไรวะ ผมไม่เข้าใจ เอาจริงๆนะ มันเหมือนละครคุณธรรมที่เห็นใน TikTok หรือเห็นใน <laughs> อะไรสักอย่างนี่แหละ มันเป็นอย่างนี้เลย ในเกมเนี้ย เหมือนเด้เลย <laughs> เลียนแบบกันเป๊ะเลยเนี่ย โห มันใช่เลยแหละผมว่า แล้วผู้หญิงคนนี้ก็เปลี่ยนคนขับไปเรื่อยๆเนี่ยนะ แล้วเจอคนขับอันนี้มาก็เปลี่ยนไปอยู่คันนี้อีก โอ้โห ผู้หญิงคนนี้ ผมว่าคนที่จะตายก่อนน่ะ <laughs> น่าจะเป็นผู้หญิง หรือเปล่าวะ อ้าว ผู้ชายตายไปแล้ว ผู้หญิง ช่วยด้วย ช่วยด้วย คนขับมอเตอร์ไซค์กับคนจักรยานปั่นมา บอกจะช่วยดีไหมนะ ไอคนนี้ก็เพิ่งเดินมา คนแรกที่คบกัน ใครจะตายก่อน เออ ผมว่าคนนี้ตายก่อน คงไม่มีใครลงไปช่วยหรอกมั้ง หรือว่านอกจากนั้นไอ้คนนี้มันจะโง่ <laughs> โอ้โห มึงไม่เสียดายมอเตอร์ไซค์เลยเหรอ ไอ้ข้อคิดอยู่แล้วว่าผู้หญิงคนนี้มันจะตายก่อน แต่ว่าไม่คิดว่ามันจะเอามอเตอร์ไซค์เฟี้ยงลงไป <laughs> ให้มันจมลงไปด้วย อะไรเนี่ย ห้องน้ำไฟไหม้กับห้องน้ำที่มีหนามอยู่ข้างล่างเหรอ เออ ผมว่าคนเนี้ยลงไปตายก่อน มันอาจจะไม่เห็น นี่ไง คนนี้วิ่งไป แต่คนนี้ เอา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  อือหือ มาอีกแล้ว ไอ้คู่รักปั่นจักรยานเนี่ย เป็นอะไรกับคู่รักวะ เฮ้ย <laughs> มันเป็นอะไรกับคู่รักวะ ถามจริงเหอะ โอ้โห จูจีกันทั้งวันทั้งคืนเลยนะ เออ อ่ะ นี่เช้าแล้ว ยังไม่ไปกันอีกเหรอ มีคนขับปอร์เช่มา ไม่ใช่ปอร์เช่หรอก รถเก๋งหรืออะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ้าว ผู้หญิงบอกอยากได้รถ แต่ผู้ชายบอกไม่มีเงิน โอ้ กูเศร้า ไอ้คนนี้กลับมา บอกจะไปไหมจ๊ะสาว ผู้หญิงบอกไปจ้า โอ้โห ผู้ชายบอกอึ้งเลย บอกเลยว่า <laughs> ผู้หญิงนี่ เป็นอะไรวะเรื่องเนี้ย ทำไมมันชอบคนรวยหรือไง โอ้โห คนเนี้ยมันต้องเรียบร้อยก่อนดิ เออ ผู้ชายต้องโมโหแล้วป่ะ หรือว่ามันจะขับมาชนวะ จะบอกว่า <laughs> แบบว่าไอ้คนนั้นขับมาชน เดี๋ยว จักรยานทำรถระเบิดได้ขนาดนี้เลย <chuckles> เฮ้ย โหมึงโหดเกิน จักรยานอะไรเนี่ย ไม่จักรยานแข็งแรงแบบแข็งแรงมากไม่ไม่งั้นก็ รถเก๋งนั่นคงจะเปราะบางจัดอะ <chuckles> อะไรเนี่ยมีคนคนสองคนอยู่ในลิฟต์ กำลังขึ้นไปข้างบน ทำไมอะ เฮ้ย ตดในลิฟต์ โอ้ยเออเออกูเหม็นโอ้ยโอ้ยมึงยังไม่เลิกตดอีกกูว่ามึงเนี่ยแหละน่าจะตายก่อน <chuckles> ว่ามึงเนี่ยแหละจะตายก่อน น่าจะโดนเนี่ยโมโหต่อยแม่งโอ้โหต่อยตายเลย <chuckles> เดี๋ยวน้ำเตะออกลิฟต์เลยเลย โหดเกิน อะไรกันเนี่ย เฮ้ยพอเหอะผมว่า ไอคิวผมแปดสิบห้าผมรู้สึกว่าไอคิวมัน <chuckles> ยิ่งเล่นยิ่งลดเนี่ยก็ไม่รู้ เฮ้ย